สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผม วันนี้อยู่กับผม K1440 นะครับ วันนี้เรามาอยู่กันในเกมที่มีชื่อว่า Soul eyes demon นะครับผม ซึ่งในครั้งนี้ผมก็ได้ซื้อตัวละครใหม่มา เข้าสู่เมนูกันเลยนะครับ ซึ่งในครั้งนี้ผมก็จะเล่นปกตินั่นแหละครับ แต่ว่าผมจะเล่นกับด่านที่ผมไม่ค่อยเล่นก็คือด่านปราสาทสัตว์ประหลาดนะ กับเจ้าผีโครงกระดูกแบบฮาโลวีนนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเริ่มกันเลย ผมก็อยากเห็นเหมือนกันนะว่าฟักทองกับเจ้าโครงกระดูกมันจะอยู่ตรงไหน ส่วนโครงกระดูกเนี่ยผมอยากรู้ว่ามันจะแต่งตัวยังไงนะครับ เพราะแต่ละด่านคือการแต่งตัวของเขาจะไม่เหมือนกันเลยนะครับ นี่คือด่านนี้ไอติมอันแรกของเรานะครับ ตรงนี้ขึ้นได้นะเผื่อมันจะมีซึ่งผีก็ขึ้นตามเราได้เหมือนกันว่าแล้วมันจะมี แต่เก็บไปก็ไม่ได้ทำอะไรหรอกครับ ไม่มีครับไม่มีอะไรเลย ต้องอาศัยการฟังเสียงก่อนนะผมว่า แต่แมปกว้างครับใช่ครับอัปเดตใหม่วิ่งได้แค่ครั้งเดียวนี่ก็เล่นยากเหมือนกันนะ ผมยังสำรวจไม่ทั่วเลยจะออกแล้วเหรอ นั่นสินะสำรวจยังไม่ทั่วเลย นั่นครับผีโอ้สกินเปลี่ยนนะเจ้าโครงกระดูก วิ่งดีกว่าครับโอเคสวนไปเลย ดูเรดาร์ก่อนครับ ทางตันนี่แหละครับมันเป็นอุปสรรคขั้นสุดเลย โอ้มันอยู่ตรงนั้นนะครับ ผมไปตรงด้านล่างก่อนก็ได้ มันก็สวยนะด่านนี้แบบฮาโลวีน มันให้ความรู้สึกแบบไงก็ไม่รู้นะครับ มีตั้ง3ไอติม3ถ้วยเลยนะเยอะนะ โอเคครับอยากจะวิ่งอีกทีดูโฆษณาครับเพื่อเป็นการประหยัดเวลาสกิปครับ โอเคครับผมได้วิ่งกลับมาแล้ว โอเคครับมันไปแล้วมันไปแล้ว ผมยังจำได้ว่าหลุมใหญ่ตรงนี้เราติดได้ติดแล้วก็เดินไม่ได้เลยครับ ตรงนี้ก็เหมือนกันหินเยอะซะด้วย คือผมว่าวิ่งมีคูลดาวน์มันยังเล่นง่ายกว่าวิ่งแบบนี้นะ คือแบบนี้วิ่ง มันวิ่งได้เรื่อยๆนะครับ คือความพิเศษข้อดีคือวิ่งได้เรื่อยๆเลย 10 ถุงแล้วนะครับ โอ้ติดอะไรเนี่ย ผมไม่ชอบเลยความติด ไม่ชอบเลยอะไรติดๆเนี่ยแบบนี้ ตันๆแบบนี้ผมต้องไปตรงนี้สิ แบบนี้มันเน้นเดินนะครับ ด่านนี้ คือเน้นเดินเอาอย่างเดียวเลย เอาบัดดีคุณฟักทองกว่าจะเจอหน้าแกนะเจ้านี่ อยู่ตรงไหน โอเคครับกำลังกลับขึ้นไปอย่าไปตรงนั้นดีกว่านะผมว่า ผีมองเห็นเราได้ ย่อมไม่ปลอดภัยอยู่แล้วล่ะครับ ฉันเจอแกแล้วเจ้าฟักทอง สวัสดีคุณปีศาจที่ถูกขังอยู่ตรงนี้ แกล่ะเจ้าลูกตา ครบแล้ว ดูซิว่าฟักทองจะไปตรงไหน โครงกระดูกกำลังมาเลยครับ จะหยุดได้ไหม โอเคครับไป มันหยุดละ งั้นก็ถึงเวลาผ่านครับผม ไวไปไหมเนี่ย ไวมากๆเลยนะครับ นี่ใช่ไหมทางออก ไม่เป็นไรครับผ่าน ยู ซึ่งมันก็ไวไปหน่อยนะครับ ผมคิดว่ามันไวเกินไปนะ อย่างที่บอกละครับ ผมเล่นผมได้คูณ3เนาะมันก็ได้120แต่จะว่าไปมันก็น่าเบื่อนะสิครับ ถ้าผมเล่นแค่ด่านเดียวสั้นๆแบบนี้ งั้นเรามาเล่นอีกสักด่านดีกว่านะ ผมจะเปลี่ยนกล้องละกัน เรามาดูกันครับว่า ในด่านอย่าง ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก อ๋อ หมู่บ้านมันจะเป็นยังไงครับ มาดูกันว่าเจ้าโครงกระดูกจะเป็นยังไง เอาหมู่แบบ ฮาโลวีนนี่แหละครับ แต่เปลี่ยนกล้องนะมาดูกัน นี่คือเรื่องราวของจอมยุทธที่ต้องไปหาสมุนไพรถุงสมุนไพรในหมู่บ้านร้าง พวกเขาถูกจ้างวานมาจากเหล่าชาวบ้าน ว่าต้องไปขโมยของสมุนไพรล่ะ ไปเก็บสมุนไพร ที่มันเป็นถุง เขาชื่อชินแฮนะครับเพราะเป็นคนเกาหลีนะอย่าเข้าใจผิด คือผมก็คิดว่าเขาเป็นคนจีนเพราะเขาก็เหมือนอยู่หรอก แต่ความจริงเขาเป็นเกาหลีนะเขาเป็นนักยูโดหรือเปล่า ผมเป็นคนเกาหลีว่าเป็นคนเกาหลีนะ ตอนนี้เรากำลังเดินจะว่าไปส่งเขา มันดูเหมือนคนจีนไงก็ไม่รู้นะครับ ดูยังไงก็คนจีนอะ <laughs> นี่คือหมู่บ้านแบบฮาโลวีนแต่เอาฟักทองมาตั้งแบบนี้มันไล่ผีได้หรือไม่โอ้ พระเจ้าช่วยว้า โอ้ ไม่เป็นไรครับเอาใหม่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  กลับมาเล่นมุมมองปกติดีกว่าครับแบบนี้มันบันเทิงไปหน่อย คือซอสมะเขือเทศออกจากตัวเราด้วย <laughs> ผมเรียกอะไรซอสมะเขือเทศมาดูกันครับเห็นเหมือนมันใส่ธนูด้วยนะ คือมีกระบอกธนูอยู่ด้านหลังน่าสนใจนะผมว่ามันน่าสนใจนะ ไปตั้งใจเล่นหน่อยดีกว่าอย่าเอาฮาแบบนี้เลย เสียงอันเป็นเอกลักษณ์ เพื่ออะไรอ้อนี่แหละชาวบ้านที่ ไม่ได้รับการปัจจนกิจ มันแปลกๆนะโอ้โอ้โอ้ไม่นะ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  ผมเจอมาแล้วนี่คือสกินของมันฮัลโหลเจ้าโครงกระดูกว่าเอ้าคุณฟักทองยืน ซื่ออยู่ตรงนี้มันเป็นอัศวิน ทีนี้เป็นอัศวินได้ไงเราเจ้าโครงกระดูกว่า สุนัขไม่รับประทานนะแกเนี่ย เจ้าบ้านี่ ถ้าเดินก็ดูตลกตลกด่านเมื่อกี้เป็นโครงกระดูกโบราณเปื้อนเลือดนะครับ ด่านนี้เราเป็นอะไร ฟักทองจะนำทางเราไปเอง ประตูบ้านไม่ได้อยู่ตรงนี้โอ้พระเจ้าช่วยแย่แล้วล่ะครับแย่แล้ว แปะได้สวยนะชาวบ้านผมสงสัย แกก็หยุดวิ่งได้ไหมเจ้าฟักทองบ้า เจ้าฟักทองงี่เง่า ถือเป็นเรื่องที่งี่เง่านะครับเจ้าฟักทองนี่มันงี่เง่า มันบ้าด้วย โอ้ยผมจะเดินไปหาผีไม่ได้สิ ลบบ้านเรานะ เข้าบ้านก่อนนะ วิสวิสดูครับ ความซื่อบื้อของผีหลบตรงนี้ดีกว่า ไปแล้ว นั่นผีตัวเดียวที่เสียงแปลกสุดนะครับเหมือนหอเสียงเหมือนบทสวดน่ะ นี่หรือจะมาหาใครหรือ ไปไกลๆเลยเจ้าบ้า อย่านะอย่านะอย่านะ อย่าทำอะไรฉันเลยโอเคมันตามมาไม่ทันบอกแล้วเจ้าขายาวยาวเกินก็วิ่งไม่ทันไม่ล่ะเจ้าโครงกระดูกผีบ้า ใช่มันไปตรงนี้นี่นะ เฮ้ย ไม่นะไม่นะไม่นะผมจะวิ่งชนไม่ได้นะ ขอเข้าหน่อยละกัน โอเคครับ ผมใช้วิ่งไม่ได้แล้วล่ะสิ ว้าไม่นะอย่าเราเมียงลางอย่านะ เจ้าผีบ้า ฉันบอกให้หยุดเกือบไปแล้วไหมล่ะครับแม่ ไหนที่ก็จับให้ได้สิว้าอะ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 ว้าฮ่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 า ไปไกลๆเลย บักบ้านี่บักบ้าไปไกลๆ โอ้ ไปเลยดีกว่า อย่ามัวเสียเวลาให้มันไล่ได้ไล่กัดเราตรงนี้ยังไม่เคยมานะนี่เพราะผมจำได้ โห โห โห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  โห โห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  โห โห เจ้าโครงกระดูกโง่ เจ้าโครงกระดูกงี่เง่านี่ผมต้องจัดการมันซะแล้วเยอะเป็นไปได้เรากลัวมันเลยเราเป็นจอมยุทธทั้งทีเราจะกลัวอะไร ชินแฮไม่ใช่จอมยุทธนะสิ แค่ผีที่มันเป็นโครงกระดูกเรายังกลัวเราจะไม่กลัวได้ไงล่ะมันมีดาบเพิ่งเคยเห็นนะเนี่ยเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติที่หาดูได้ยาก เป่าไม่ได้อีกต่างหากแล้วผมก็หลงทางกับเจ้าฟักทองซะแล้ว เจ้าฟักทองบ้าเอ้ยนี่ไม่รู้เองไปไหนอะขาก็สั้นๆน่ะ มันไม่ขาสั้นนะผมไม่ควรว่ามันขาสั้นมันขายาวออก เป็นด่านที่ผมชอบมากเลยนะด่านนี้คือทั้งความโบราณมันก็ยังมีอยู่เยอะนะ แล้วก็ให้ความน่ากลัวนิดๆหน่อยๆด้วย เจ้าโครงกระดูกบ้า เจ้าโครงกระดูกงี่เง่า โอ้ จอมยุทธได้เดินทางไปที่ไหนสักแห่งที่ไม่มีใครรู้ เขาได้ตามหาสมุนไพรอีกผลคือเขาพบ อากาศ ซึ่งอากาศทุกคนต้องใช้ออกซิเจนในการหายใจ สมเหตุสมผลไหมล่ะแฮ่ใช่ซะที่ไหนเรา จอมยุทธ เขายังคงมุ่ง แล้วก็ใช้วิชาตัวเบาของเขาสะกดรอยแล้วก็ย่องเข้าบ้านแต่ละหลัง ที่เขาย่องไม่ใช่เพราะว่าเจ้าของบ้านอยู่แต่เขากลัวว่า เขาจะทำบ้านพังต่างหาก มันเทพหรือจอมยุทธนั้น10 ถุง เขาเพิ่งได้ไอติมแค่10 ถ้วย เป็นอะไรที่ยากลำบากเสียนี่กระไรอ๋อเขาได้เดินเขาเห็นหรือไม่เขาเห็นเทียนไขเอาเทียนไขไปจุดเจ้ากะโหลกหรือเอาเก้าอี้ไปไล่ฟาดมันได้หรือไม่ ไม่มีใครรู้เพราะว่าจอมยุทธเขาทำไม่ได้เขาเป็นจอมยุทธไม่ใช่หมอผีนั่นเอง จอมยุทธเขาได้เดินทางไปสู่บ้านเขาได้เจอกับรถเกวียนคันหนึ่งที่จอดไว้ เขามิอาจรู้ว่ามันใช้ทำอะไรได้แต่ว่าเขาก็เข้าบ้าน แล้วก็หลบอยู่ในบ้านอย่างนั้นเพราะว่าเขากลัว เจ้ายุทธเองก็กลัวเหมือนกันเข้าใจไหม โอเคผมกลับมาปกติดีกว่าไม่ต้องให้บรรยากาศมันดูแบบ แปลกๆแล้วกัน บ้านแบบสไตล์บ้านทรงไทยเหลือเกิน หลังคาก็เป็นไม้เหมือนเป็นมันก็บ้านสไตล์ยุโรปเลยครับอย่าว่าบ้านทรงไทยเลย แค่มันดูคล้ายๆเฉยๆนะคล้ายตรงไหนโอ้อะไรมาเทียบ นั่นสิคล้ายตรงไหน ใช่ไหมคุณโครงกระดูกไม่มีก็อย่าโผล่หัวมานะขอรับ ผมเคยจะตายตรงนี้นะเพราะเคยติดเราเป็นคนที่ติดเสา ติดเสาจริงๆไหมล่ะติดเสาจนตายแม่ แบบนี้ก็ดูแปลกๆดีนะครับ คือแบบโอ้ ผมว่ามันดู ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาจริงๆไม่ธรรมดาจุกลูอุ้ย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 โห โห โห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  ไปไกลๆ เจ้าโครงกระดูกงี่เง่า โห นั่นครับมันได้เดินเข้ามา แล้วก็พร้อมจะเต้น Skibidi dop dop yes yes ใส่ผม โครงกระดูกตัวนี้มันเป็นอัศวินโบราณที่คอยพิทักษ์หมู่บ้านนี้แน่นอน ชาวบ้านได้เก็บถุงสมุนไพรซึ่งสมุนไพรนั่นก็คือโสมกับถังเช่า ก็ไม่แปลกหรอกที่มันจะหวงไว้เพราะชาวบ้านเขาเก็บไว้จนกระทั่งมีปีศาจมาโจมตีจนอัศวินคนนี้ได้ตายเหลือแต่กระดูก ด้วยความที่เขายังหวงไว้ ว้าช่วยอ้วด้วยว้าเกือบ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 ไปเธอมาได้ทันเวลาพอดี ทันเวลาพอดีจริงๆเจ้าโครงกระดูกป่า สวัสดีคุณฟักทองหยุด เดี๋ยวนี้นะ หยุดสิ กล้าขัดขืนผู้เป็นเจ้าเช่นนั้นหรือโอเคมันหยุดแล้วอ่ะ โฮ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  โฮ เขาได้ไปถึง15ถุง โอ้ย อย่านะปิดประตูอัดหน้านี่หลบบ้านแล้วนะหลบบ้านแล้วหนาไม่กล้าเข้ามาหรอกฉันหลบในบ้านแล้ว โฮ โฮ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  เจ้าโครงกระดูกนี่เป็นอัศวินที่เขาตายด้วยความอาฆาตที่เขายังกลัวว่าจะมีโจรมาบุกปล้นหมู่บ้านเขาก็เลยจะสู้อีก แกเป็นโครงกระดูกหาใช่อัศวินก็ยังจะมาสู้ ผมกลับมาที่เดิมหรือเปล่าเนี่ยผมวนหรือเปล่า นั่นสินะ ผมวนมาแน่ๆ โอเคครับในขณะที่มันไปสนใจตรงนั้น อุ๊ฟอุ๊ฟอุ๊ฟอย่านะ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 เกือบตายอุ้ย ผมล่อมันไปตรง โอเคครับมันไปแล้วมันไปแล้ว ไม่ไปไกลๆเล่าเจ้าโครงกระดูกบ้านี่ ผีดิบอย่างเจ้ามันไม่สุกจริงๆ ผมจะไปกวนมันทำไมล่ะเนี่ยผมต้องให้มันไปที่อื่นสิ โอเคครับไปให้มันอ้อมแบบนั้นแหละเจ้าผีนี่มันไม่มีสมองเพราะมันเป็นกระดูกนะครับ โครงกระดูกมักจะไม่มีสมองก็มันจะไปมีได้ไงมันตายมานานแล้วนี่ นายโครงกระดูกตายนานแล้วไม่มีใครจำได้ ผมไม่ได้ไปตรงไหนอีกนะผมจำว้ายอามิตาพุทธะ อามิตาพุทธะอามิตาพุทธะอย่านะอย่านะเรามิ่งลางเรามิ่งลางไว้ชีวิตข้าด้วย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 อย่านะเหตุการณ์เฉียดตายครั้งนี้ผมจะจดจำไว้เป็นบทเรียน จดจำไว้อย่างยิ่ง จดจำ ไว้อย่างยิ่ง โอ้ย ไปไกลๆเลยบักเจ้านี่โอ้ยไปไกลๆเลย จะกลับมาอีกล่ะโอเคผมไม่กลัวแล้วผมไปเลยดีกว่า แกนี่มัน ก้างชิ้นใหญ่ซะจริงๆนะ เธอมาได้ทันเวลาพอดีเจ้าโครงกระดูกเธอมาได้ทันเวลาจริงๆแกนี่มาได้ถูกที่จริงๆเจ้าบ้า ไข่บ้าหรืออามิตพุทธะหลวงพ่อ นี่ผมจะวิ่งหนีผีแบบเดียวไม่ได้นะ ขอเข้าโรงถังก่อนนะผม คิดว่าผมจะอยู่ได้ไม่นานแล้วไปไกลๆเจ้านี่ไปไกลๆชิวๆๆโอมพระเจ้าจงขับไล่บัดไปด้วยในนามแห่ง พระสันตะปาปาปอนที่ พระสันตะปาปาขนมปัง จะเรียกว่าพระสันตะปาปาขนมผมเป็นพระสันตะปาปาขนมปังใช่ซะที่ไหนผมเป็นจอมยุทธจอมยุทธจะกลัวผีไม่ได้นะ จอมยุทธอะไรกลัวผีก็จอมยุทธชินแฮนี่แหละ <laughs> ตรงนี้เคยมาหรือยังนะอ๋อยังครับยังผมยังไม่ได้มาโซนนี้นี่นะ ผมก็ลืมไปซะได้ผมจะลงแบบจอมยุทธย่าฟู เจ็บนิดนึงนะครับเพราะว่า ทุกแรงที่เราโดดลงไปมันก็ย่อมมีแรงที่เรา เด้งส่งเรากลับคืนเหมือนกันแหละ มาแล้ว เขาอยู่กันยังไงเนอะพื้นก็เป็นดินแบบเนี้ย แต่ก่อนเขาก็อยู่ได้นี่นะผมจะว่าเขาอยู่ไม่ได้ไม่ได้นะ ผมหลงทางแย่ละครับ ผมเราไม่ชอบเลยทำไมแกต้องไล่ตามฉันยิ่งกว่าเจ้ากรรมนายเวรจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มาไล่ตามตบตีฉันเลย เจ้าโครงกระดูกว่าหน้า อะไรไม่รู้หน้าพิซซ่าละกัน <laughs> มาหรือยัง น่าจะมาแล้วนะครับบ้านนี้ มาแล้วครับผมจำได้ เรามาแล้วเราวนมาอยู่กี่ที่แล้วล่ะเนี่ยฮะ ผมไม่ได้เล่นแมปนี้นานก็ลืมนะถึงจะเป็นด่านที่ผมชอบแต่เราไม่สนใจ มันก็จะแบบนี้แหละครับ ดังนั้นเราควรจะฝึก เล่นด่านนี้สักหน่อยเพราะเจอเผื่อเล่นกับนางผีบัญชีเราจะได้เล่นง่ายขึ้นนะครับ ผมจะกลับมาอีกทีตอนที่ผม หาถุงครบหมดแล้วกันนะครับเพื่อเป็นการประหยัดเวลาสกิปครับ ตรงนี้ผมก็ยังมองไม่เห็นนะ มีอีกไหมไม่มีครับผมว่าแล้ว มันกลายเป็นหมอนได้ไงไม่รู้เพราะผมมองไม่เห็นผมตาถั่วอีกแล้ว เราเคยขึ้นมาหรือยังผมก็จำไม่ได้หรอกบ้านหลังนี้แต่น่าจะยังหรือเปล่านะ ทำไมลงไม่ได้ฮัลโหล ลงไม่ได้นะครับไปตรงนี้ก็ได้โอ้ รูมันเล็กเกินไปนะครับก็เลยลงไม่ได้แน่นอน แล้วรูรั่วมันอยู่ตรงไหนตรงนี้ไงมันก็จะไปลงได้เหรอ เขาไม่ทำศพให้มันเสร็จหรือไง ลืมไปว่าไม่มีใครอยู่แล้วนี่ เจ้านี่ก็วิ่งได้วิ่งดีดูนะครับมันจะใส่หัวไปทางไหนโอเคครับ ให้เวลามันสักครู่ เราเคยมาที่นี่หรือเปล่าผมเจออีกแล้วนะตรงนี้แถวๆทางออกเลยนะสิ ใกล้แล้วนะครับอีกแค่ถุงเดียว ไม่คาดคิดจริงๆครับผมว่าแล้วผมต้องพลาดตรงไหนสักจุดหนึ่งผลคือจริงๆคือมันคือความจริงทุกอย่างเจนเตอร์เจอเกิดชื่อเจนเตอร์มันคือความจริงทุกอย่างนั่นคือความจริง ไปไกลๆบักนี่ จงไปไกลๆถ้าขอขับไล่เจ้าในนามแห่งพระบิดาโจเซฟ แล้วก็ แม่ นั่นครับมันตึ๊ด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 อู้อู้ โอซายโย ซายโยนาระเจ้าบ้า3 2 1ไปครับ เว้ย มันไวกว่าที่คิดอีกนะเนี่ย นี่มันรอผมตั้งแต่ตอนนั้นเลยใช่ไหม เจ้ายังไงกับมันนี่เนี่ยฮะนี่ผมหาไปทั่วหมู่บ้านเลยนะ มันไปทางเดียวกับเรา โอเคครับมันไปแล้วผมไปตรงนี้ ตรงนี้มันเชื่อมนะผมจำได้ โอ้แถวฟักทองใช่ไหมก็แปลว่าไม่ได้อยู่แถวเราแถวเราอยู่ตรงนี้ ถ้าเจอมันก็หาบ้านหลบนะครับ ใกล้แล้วครับใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วตรงนี้ผมจำทางได้ นั่นครับรถกระบะเราจอดอยู่ตรงนั้นแฮะสตาร์ทรอด้วย ฉันไปก่อนนะพระบิดาโจเซฟเจ้าโครงกระดูกว่าเป็นอัศวินยั่วถ้าชนะแค่นี้เหรอชินแฮ เมื่อจอมยุทธต้องมาหนีจากผีโครงกระดูกก็เป็นประมาณนี้แหละครับ ใช้เวลาไป23นาทียอดเยี่ยมจริงๆเพราะตามหาถุงสุดท้าย ซึ่งสำหรับผมถือว่าไม่ได้แย่เลยนะคือผมใช้เวลาไปแต่เวลานี่แย่อยู่นะครับต้องปรับปรุงอีกแต่เราก็ได้แล้วนะครับเป้าหมายเราก็บรรลุ แล้วหรือเปล่าผมไม่ได้ไม่สิผมเป้าหมายของผมก็แค่เล่น กับเจ้าโครงกระดูกในแบบฮาโลวีนเนาะ แต่ว่าผมเอาแบบ2ด่านเลยละกันเพราะว่ามันจะได้รู้ว่าโมเดลโครงกระดูกแต่ละด่านเป็นยังไงนะครับคลิปนี้ผมก็ขอพอเพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับผม ส่วนคลิปต่อไปจะเป็นอะไรไปนั้นก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับผมแฮ่ และ ถ้ากดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผม อยากให้ผมเล่นเกมไหนด่านไหนกับผีตัวไหนแบบไหนก็เม้นบอกได้นะครับผมคอมเมนต์บอกได้นะเจ้าโครงกระดูกตีไปทีนึงเสร็จคือเสร็จมาแน่ๆถ้าหากว่าผมไม่หนีนะแต่อันนี้ผมเข็ดไปแล้วล่ะครับโดนมันตีทีนึงนี่ผมเข็ดแล้ว คือเชื่อแล้วว่ามันน่ากลัว ขอบคุณที่รับชมขอบคุณครับบ๊ายบายครับผมเย้